คนร้องเรียนนายกคุณหนูคนนี้มากเป็นพิเศษ คนเนี่ยคับข้องใจ คิดว่านายกไม่เหมาะสม การร้องเรียนมันเคยได้ผลด้วย แล้วก็บังเอิญบุพการีแผลก็เยอะด้วยในอดีต เกาหลีใต้สามารถเอาประธานาธิบดีติดคุกได้ มันก็มาจากนักร้อง เขาให้แรงกิ้งว่าบุคคลต่อไปนี้ไม่ควรได้รับการเลือกตั้ง
บางทีเรื่องเล็กๆเนี่ย อย่าไปให้ความสำคัญอะไรมากเลยเรื่องฟ้องร้องหรืออะไรต่างๆที่ เรา คนฟ้องก็อย่าฟ้องเยอะเลย นะมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรผิดแบบนั้นอยู่แล้วเนาะ
พูดตรงๆก็คือคนเนี่ยคับข้องใจ คิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่หวังพึ่งระบบรัฐสภาไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องหวังพึ่งระบบกฎหมาย หวังพึ่งศาล เพราะเขาหวังพึ่งไอ้ไอ้ระบบการระบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภามันพังพินาศ คนเราเนี่ยมันต้องมีทางออก มันก็หาจุด ว่าประเด็นไหนที่ มีแผล แล้วก็บังเอิญพูดตรงๆแผลก็เยอะด้วยในอดีต แผลส่วนตัวพอว่าแผลบริวารทั้งหลาย แผล บุพการี ก็เลยถูกจับตามอง ยิ่งมองมากก็ยิ่งยิ่งเห็น เพราะฉะนั้นเขาก็ร้องไปก่อน ประการที่สองการร้องเรียนเนี่ยมันเคยได้ผลด้วย เคยร้องเรียนยุบพรรคการเมืองมาแล้ว ก็ยุบแล้ว เคยมีคนร้องเรียนในการที่บอกว่านายกรัฐมนตรีจะต้องหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ร้องเรียนแล้วได้ผลสองสามคนมาแล้วด้วย คุณเศรษฐาก็ดี คุณสมัครก็โดน ไปรับจ้าง รายการทำอาหาร ชิมไปบ่นไป โอ้รัฐธรรมนูญเขาห้ามคนเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นลูกจ้าง หรือไปรับจ้างใคร เพราะเขากลัวเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน มีการมีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะฉะนั้นดูเผินๆก็บอกว่ามันเป็นเรื่องหยุมหยิม เมื่อมันประสบความสำเร็จด้วย มันก็ให้กำลังใจของคนที่ร้อง คุณร้องสิบได้หนึ่งนี่ก็คุ้มแล้ว เพราะฉะนั้นคนก็ร้องกันเยอะ ด้วยสองเหตุผลเนี้ยผมจึงคิดว่าขณะนี้คน เมื่อมันอึดอัดใจระบบมันไปไม่ได้ มันก็ต้องหาทางที่จะร้องเพื่อที่จะจัดการ ว่ามันผิดผิดตามกฎหมายผิดตามจริยธรรม มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
สงสารนายกบ้างอย่าอย่าฟ้องอะไรเยอะเลยนะคะเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วแล้วก็ตั้งใจทำงานเต็มที่
การออดอ้อนเนี่ยได้ผล ผมเชื่อว่าได้ผล จะมีคนใจอ่อน จะมีคนไปคิดสงสาร สังคมไทยเป็นคนใจดีนะ ขี้สงสาร โดยเฉพาะเป็นผู้หญิง แล้วก็บอกว่า โอ้ยังเด็กอยู่ ทำไมไปเล่นงานขนาดนี้ ต้องให้โอกาส แต่ลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันทำงานเพื่อประเทศชาติ คนหกสิบล้านคน ธุรกิจทั้งเศรษฐกิจของคนหกสิบล้านคนเนี่ยมันมหาศาลเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูความเหมาะสมตรงนี้ด้วย ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าเป็นคนเป่านกหวีด เป็นคนพบอะไรร้องเรียน ในสังคมที่เขาพัฒนาแล้วเขาต้องปกป้องคนร้องจะร้องเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ต้องปกป้องคนร้อง ไม่ให้ได้รับอันตราย ไม่ให้ถูกด่าว่าไม่ให้ลงโทษ ไม่ให้ถูกเปิดเผยด้วยถ้าเขาไม่ต้องการเปิดเผย เพราะอะไรครับ เราก็ตรวจสอบสิครับว่าสิ่งที่เขาร้องเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก ไม่ได้หมายความว่าเขาร้องเสร็จไอ้นั่นตายเลยร้องเสร็จไอ้นั่นหลุดเลย ผมคิดว่าเราจะต้องนิยมให้คนไทยเนี่ย รู้จักตรวจสอบ ให้โปร่งใส และไม่ใช่ตรวจสอบเพื่อหาผลประโยชน์ไม่ใช่ตรวจสอบเพื่อตีกิน ผมคิดว่าถ้าเราสร้างกันอย่างนั้นได้เนี่ยผมว่าจะมีประโยชน์ และคนร้องเองเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังต้องศึกษาหาข้อมูลให้มันชัดเจนมันมีคนตอนนี้ชอบไปล้อ คนร้องทั้งหลายว่าเป็นนักร้องเหมือนกับว่า discredit หรือด้อยค่าคนร้องไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าขณะนี้เนี่ยคุณมีอะไรคุณไปเจออะไรบางอย่างคุณจะร้องเขาจะบอกว่าอ๋อนักร้องมาอีกรายหนึ่งแล้ว คนจะรู้สึกไม่อยากทำเพราะว่าคนไปด้อยค่าเขา จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องส่งเสริมให้มีคนร้องแต่ต้องส่งเสริมให้คนร้องเนี่ยหาพยานหลักฐานให้ชัดเจน เมื่อสมัยผมเป็น กรรมาธิการตรวจสอบเรื่องทุจริตของวุฒิสภาตอนนั้นเนี่ยคนยังไม่รู้จักเรืองไกรเลยผมก็ไม่รู้จักเรืองไกร เรืองไกรมาร้องว่าบริษัทแอมเพิลริช ที่ทักษิณไปตั้งไว้ที่เกาะบริติชเวอร์จินกำลังจะขายหุ้นให้กับพี่น้องทานและพานทองแท้ในราคาบาทเดียว และวันรุ่งขึ้นขายในตลาดหลักทรัพย์สี่สิบเก้าบาทก็มีกำไรสี่สิบแปดบาทเศษ ไอ้กำไรตรงนี้มันขายมันซื้อนอกตลาดหลักทรัพย์แล้วไปขายในตลาดหลักทรัพย์อันนี้จะต้องเสียภาษี แต่วิธีร้องคุณเรืองไกรเนี่ย คุณต้องยกย่องเขา เขาไม่ได้อยู่ดีๆก็ร้องสุ่มสี่สุ่มห้า เขาเล่นสร้างหลักฐานให้ชัดเจนศึกษาให้ชัดเจน แล้วก็เอาอยู่ด้วยและในที่สุดเรื่องนี้ ก็ต้องเก็บภาษีเพิ่ม เพราะอะไร คุณเรืองไกรก็ไปลองสรรพากร โดยที่ตัวเองไปซื้อหุ้นทางด่วนกรุงเทพ จากพ่อ ในราคาถูก พ่อเนี่ยขายให้ลูกในราคาถูก และเรืองไกรก็เอาไปขายในตลาดหลักทรัพย์ ในราคา ตามตลาดซึ่งมีกำไร เรืองไกรก็ไม่ไปเสียภาษี แต่ไปเขียนที่มาของรายได้ไว้ว่ามีรายได้จากตรงนี้แต่ไม่คำนวณภาษีเหมือนกับพินทองทานและพานทองแท้ ผลปรากฏว่า สรรพากรเรียกเรืองไกรมาไม่ได้คุณต้องเสียภาษี เรืองไกรก็ยอมเสียไปก่อน แล้วก็อุทธรณ์ อุทธรณ์คณะกรรมการอุทธรณ์พิจารณาแล้วยืนยันว่าเรืองไกรต้องเสีย เรืองไกรก็เก็บหลักฐานทั้งหมด แล้วก็มาหาผม ที่วุฒิสภา เอามาให้ดูว่าหลักฐานของพินทองทาพานทองแท้ลูกนายทักษิณ ซื้อหุ้น บาทหนึ่งขายสี่สิบเก้าบาทกว่า ผมซื้ออย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วสรรพากรบอกอันนี้ต้องเสียอันนี้ไม่ต้องเสีย คุณคิดว่า อย่างนี้เนี่ยผมต้องยกย่องนะเขาศึกษา เปรียบเทียบให้เข้าใจและเอาหลักฐานมา ผมเป็นประธานกรรมาธิการ ก็เรียกสรรพากรมา ถามว่าเอ้าทำไมคุณไม่เก็บภาษีเขา เขาก็เลี่ยงไปเลี่ยงมาเลี่ยงมาเลี่ยงไปและในที่สุดเขาก็เรียก เรืองไกรไป บอกจริงๆแล้วเขาผิดเรืองไกรไม่ต้องเสียภาษี กลายเป็นเรืองไกรจะจะได้เงินคืนเรืองไกรบอกผมไม่ไปเอาเงินคืน เขาอุตส่าห์ทำเช็คส่งมาให้เรืองไกรก็เอาเช็คทั้งหมดมาส่งกรรมาธิการเป็นหลักฐานอีก ทีนี้ล่ะเข้าปิ้งเลยสรรพากร ตกลงคนที่ติดคุกคือสรรพากร และคนที่จ่ายภาษีเพิ่มก็คือพินทองทานและพานทองแท้อีกอันหนึ่งที่เรืองไกรทำเรื่องคุณสมัครที่หลุดจากการเป็นนายกได้รับค่าตัวมาเป็นลูกจ้างบริษัทชื่ออะไรก็ไม่รู้ล่ะในการทำทีวีรายการหนึ่งบริษัทนี้ใช้คุณสมัครสุนทรเวชโฆษณาชิมไปบ่นไปมีสปอนเซอร์ไปหาสปอนเซอร์มีรูปคุณสมัคร อ้าว มันก็ บอกว่านายกรัฐมนตรีมีส่วนได้ส่วนเสียและขณะเดียวกันเรืองไกรก็ไปแกะต่ออีกว่าเวลาช่องห้าที่เขาให้รายการชิมไปบ่นไปเนี่ย มันมันมันหลุดมันไม่ได้แต่เขาเกรงใจนายกรัฐมนตรีเขาก็เลยให้อะไรให้เวลานี้เวลาดี ที่ยกตัวอย่างตัวนี้ไม่ได้ต้องการที่จะ ยกย่องอะไรคุณเรืองไกรแต่ชี้ให้คุณเห็นว่า คนที่เป็นคนร้อง และทำการบ้าน ศึกษาให้ดี มันมีประโยชน์กับบ้านเมืองแล้วก็สามารถที่จะจัดการอะไรต่ออะไรเยอะ เขาไม่ได้ร้องเสร็จไอ้นั่นหลุดจากนายกไอ้นี่หลุดจากอะไรเลยนะศาลต้องเป็นคนตัดสินเพราะฉะนั้นคุณการที่เราไปดิสเครดิตด้อยค่านักร้องเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยต้องส่งเสริมให้เขาร้องอย่างเป็นระบบมากขึ้น ผมเคยศึกษา ว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาทำยังไงประเทศเขาจึงเจริญรุ่งเรืองเขาสามารถเอาประธานาธิบดีติดคุกได้ มันก็มาจากนักร้องจบปริญญาโทฮาร์วาร์ดทางกฎหมาย มาตั้งหน่วยงานภายใต้มูลนิธิ Beautiful Foundation นักร้องคนนี้นะครับทำเป็นระบบเลย เขาเก็บประวัตินักการเมืองทั้งหมดเลยทุกคน ในอดีต เคยรายงานทรัพย์สินเท่าไหร่ ในอดีตเคยอภิปรายไว้ว่าอย่างไร ในอดีตเคยโหวตในเรื่องนี้ว่าอย่างไร ในเรื่องนั้นว่าอย่างไร และในอดีตเคยอยู่ในกรรมาธิการไหน เคยไปร่วมรัฐบาลไหน ในอดีตเคยย้ายพรรคการเมืองกี่พรรค แล้วไปเป็นรัฐมนตรี เล่เป็นรัฐมนตรีหมด หรือเปล่า คุณคุณเห็นภาพหน้าคนในประเทศไทยเลยไหม ย้ายพรรคไปย้ายพรรคมา เขาลงประวัติหมด แล้วพอลงประวัติหมดเรียบร้อย ให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึง ข้อมูลตรงนี้ ว่า คนที่จะลงสมัครสสหน้าตาเป็นอย่างไรและมีอดีตเป็นอย่างไรเคยโหวตแต่ละเรื่องว่าอย่างไรสามารถจะกดเข้าไปดูในคอมพิวเตอร์ออกมาเรียบร้อยเลย และยิ่งกว่านั้นก่อนเลือกตั้ง พอมีคนสมัครรับเลือกตั้งบางคนก็ไม่สมัครก็ไม่เป็นไรก็เก็บฐานข้อมูลไว้ พอคุณสมัครรับเลือกตั้งตูม เขาให้แรงกิ้งเลย ว่าบุคคลต่อไปนี้ไม่ควรได้รับการเลือกตั้ง เพราะคุณสมบัติมีปัญหาเขาคุณสมบัติมันแฉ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  มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งไม่สมควรได้รับการเลือกตั้ง เขาประกาศเลย ตกลงประชาชน ก็แต่ละเขตก็จะมาดูว่าเฮ้ยมีไหมไอ้คนที่ สถาบันนี้ไม่แนะนำให้เลือกตั้ง แล้วเขาก็ตามต่อ ถ้าเกิดหลุดเข้าไปเป็นสส เขาตามต่ออีกว่าคนคนนี้ เข้าเป็นสสเป็นรัฐมนตรีแล้วทำงานเป็นอย่างไรเขาจับตาเป็นพิเศษแล้วก็แฉไปเรื่อยๆแฉไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เขาสามารถที่จะเอาประธานาธิบดีเข้าคุกได้ และมีเหตุที่เขาเห็นว่ารัฐบาลทำอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง สิ่งที่เขาทำก็คือเขา เอาคนเนี่ยไปยืนหน้าตึกรัฐมนตรีคนนั้นหรือนักการเมืองคนนั้น แล้ว เกาหลีเขากลัวว่ามันจะไปกีดขวางจราจรหรือกีดขวางทางเท้า เขาก็ใช้วิธีผลัดเปลี่ยนคนมาเดินทั้งวันเดินทั้งวันมันเดินทั้งวันเดินถือป้ายเดียวกันผัดกันมาเดินผัดกันมาเดินผัดกันมาเดินตลอด อย่างนี้เป็นต้น จนกระทั่ง คนนั้นอายอ่ะเพราะว่ามันถูกคนเดินตลอด คือถ้าเราส่งเสริมให้มี นักร้อง ที่เราไปด้อยค่าเขาให้เขาเป็นนักตรวจสอบ ให้เขาเก็บรวบรวมหลักฐานช่วยกัน สร้างเป็นสถาบันขึ้นไม่ใช่ตัวใครตัวมันเพราะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นตัวใครตัวมันแล้วเราก็บอกมีนักร้องอยู่ ห้าหก คน แล้วก็โผล่นู่นนิดนี่หน่อยแต่รวบรวมเป็นสถาบันเสีย เดินด้วยข้อมูล แล้วก็เปิดเผยให้ประชาชนเห็นเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็รับ บริจาคด้วยก็ได้เพราะว่า จะเป็นมูลนิธิหรือจะเป็นสถาบัน ก็จะต้องใช้เงินในการดำเนินการในเรื่องพวกนี้ แล้วก็โปร่งใส ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไหมแทนที่สื่อมวลชนหรือคนจะไปล้อว่านี่นักร้องมาอีกแล้ว ขาประจำเจ้าเก่า ผมว่ามันเป็นทำลายจิตใจคนที่อาจจะปรารถนาดีก็ได้ แต่ว่ายุให้เขา ร้องด้วยคุณภาพด้วยหลักฐาน แล้วก็มีเป็นกลุ่มจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันดูอย่างนี้จะดีกว่าไหมครับ ทางการเมืองก็จะต้องกล่าวหากันจะต้องโจมตีกันจะต้องด้อยค่ากัน ปล่อยให้นักการเมืองเขาด้อยค่ากัน แต่สื่อมวลชนและประชาชนอย่าไปด้อยค่ากันเอง ผมคิดว่าถ้าเขามีหลักฐานว่าเขาไม่ดียังไง เราก็แฉบ้างก็แค่นั้นเอง แต่ว่า วิธีคิดแบบเหมารวมว่าไอ้นี่มีเบื้องหลังไอ้นี่มันเจ้าประจำ ไอ้อย่างนั้นเรียกว่าด้อยค่าลอยๆแต่ถ้าเขาเขาทำไม่ถูกก็เล่นงาน ก็อย่างอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ก็คนหนึ่งก็ถูกเล่นงานไปใช่ไหมครับสังคมก็ตรวจสอบกันเพราะว่าอันนี้ก็ดีดูข้อมูลเป็นหลัก แล้วไม่ใช่ ไปคิดเอาเองว่าเขาอาจจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยด้อยค่าไปก่อน แล้วแล้วมันเมื่อไหร่มันจะเกิดล่ะครับคนที่คอยจับตาคอยเป่านกหวีดคอยช่วยสังคม